เฉลิมพระเกียรติมหามงคล 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ขอเชิญร่วมงานราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติ ครั้งที่ 7 BRICC Festival 2024 วันที่ 14-16 กุมภาพันธ์ 2567 กิจกรรมในงานประกอบด้วย พิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันราชภัฏ 14 กุมภาพันธ์ พิธีเปิดและปาฐกถาพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนพลังทางสังคมด้วย BCG โมเดลสู่การสร้างมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยท่านสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม การประชุมและนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 7 การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับอุดมศึกษา โล่รางวัลพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กว่า 17 รายการ การประกวดนวัตกรรมเพื่อสังคม รองรับการยกระดับเศรษฐกิจฐานราก งานเยือนถิ่นแผ่นดินปราชญ์ครั้งที่ 7 การฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติ The Magic Seeds ราชภัฏบุรีรัมย์มินิมาราธอน พิธีมอบโล่และเกียรติบัตรศิษย์เก่าดีเด่น 53 เพชรดีศรีราชภัฏบุรีรัมย์และมหกรรมการจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน ในโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น BRICC Festival Fair 2024 ผลิตภัณฑ์ชุมชนดีมีคุณภาพที่ขาช็อปไม่ควรพลาด มาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนดีมีคุณภาพได้ตลอดงาน นอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรม4ภาค เฉลิมพระเกียรติมหามงคล 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และการแสดงวัฒนธรรมนานาชาติจากสหรัฐเม็กซิโก สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน ราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ เวทีราชภัฏภิรมย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์โทร 044611221 085-315-4142 และที่เว็บไซต์ www.bru.ac.th อย่าพลาด ราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ 7 14-16 กุมภาพันธ์นี้ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ
ร่วมพัฒนาท้องถิ่นบุรีรัมย์